ตอนนี้ขอเชิญท่านบริหารได้ถ่ายรูปกับหยินนิดนึงนะครับ May I invite onto the stage once again Miss Maria? Yes, please join us on stage. อันนี้ไม่ใช่ Lucky Winner แต่เป็นผู้ที่พาให้หยินมาเจอกับทุกคน งั้นคนแรกเลยนะฮะ
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับ There you go. Big smile for the camera. Here we are at ExperienceMacaoUnlimited, ladies and gentlemen. The event is filled with, wow, lots of packages from tour agencies, hotels, airlines. 3 full days starting today all the way to the 4th of June. มากันได้ครับ 3 วันเต็ม ExperienceMacaoUnlimited นะฮะ ทั้งโซนนี้ แล้วก็ด้านหน้าเวทีด้วยเลยนะฮะ อ๋อ love that นี่หัวใจให้กับมาเก๊าเลยนะฮะหยินบอกแล้วว่าไปมาแล้วชอบมาก งั้นไม่อยากให้พลาดกันครับ ดีลดีๆ มากมาย สายการบินที่พัก กิจกรรมมากมายในงานด้วยนะครับ มากันได้ 3 วันนี้เลย Thank you very much, Miss Maria. คนแรกเลยดีกว่า มาครับ เชิญเลย เรามีกล้องจากทีมงานให้นะฮะ เดี๋ยวส่งภาพให้นะครับ เชิญถ่ายรูปได้เลยนะฮะ เชิญเลยครับ กล้องตรงกลางเลย เชิญเลยครับห้าท่านด้วยกันครับ ที่เป็นผู้โชคดี คนแรก มาครับวันนี้ Exclusive สุดๆกับหยินนะฮะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เชิญเลยครับ คนที่สองอ่ะปรบมือคนแรกด้วย random นะ คนที่สองมาเลยครับ เชิญเลยครับ มากันได้นะฮะหกโรงแรมนี่เป็นโรงแรมใหญ่เลยนะ ทั้ง Wynn Macau Wynn Palace SJM Resort ครับ Galaxy MGM Sands แล้วก็ Melco Resort ครับ ขอบคุณครับ คนที่สามมาเลยฮะ สามารถดาวน์โหลดรูปกันได้นะ ที่เพจของการท่องเที่ยวมาเก๊าประจำประเทศไทยนะครับ เชิญเลย คนที่สามครับ ไม่ถอดครับ ขอเป็นใส่แมสนะฮะ ได้เลย หน้ากากกับต้านไวรัส แต่หยินน่ารักเนี่ยต้านไม่ไหวฮะ ขอบคุณที่ใส่ขึ้นมาให้เล่นมุกนี้ เยี่ยม คนที่สี่ฮะ เชิญฮะ มา ใส่แมสนะฮะ มุกเดิมไม่ได้ด้วยนะฮะ เล่นไปแล้วนะฮะ เข้าใจว่าหัวใจอยู่ข้างซ้ายมาโดยตลอด ที่แท้อยู่ข้างหยินฮะ ขอบคุณครับ คนที่ห้าครับ คนสุดท้ายครับ น่ารักมาก นี่ ขอบคุณมากครับนี่คือ5ผู้โชคดี โอ้โห ผู้โชคดีคนที่6นะฮะ <laughs> หยิ่นเป็นไงบ้างครับผมสนุกไหมวันนี้
สนุกครับผมก็ได้มาเจอแฟนๆเราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้วฮะ นาน ฮะ นานครับน่าจะนาน
หนึ่ง ประมาณเดือนหนึ่ง
ไม่ถึงเหรอ1 เดือนแล้วเหรอ
ตอนนี้ผมว่าผมเชื่อเขามากกว่าเชื่อคุณนะ
ประมาณนี้ไม่คือผมหลับตาผมก็เห็นแต่พวกคุณไง ผมก็เลย มันเพิ่งเจอกันเมื่อวานหรือเปล่านะหรืออะไรอย่างเงี้ย ความจำไม่ค่อยดีแล้ว
น่ารักมากอายินเดินทางมาถึงช่วงท้ายของงานแล้ว
ครับผม
อยากให้ฝากผลงานสักเล็กน้อยเผื่อทุกคนจะติดตามกันนะครับเชิญเลย
ได้ โอเคก็งั้นอีกรอบนึงแล้วกันนะครับใครที่ว่างๆเนาะมีโอกาสไปเที่ยวหรืออะไรก็มาดูที่งานนี้ได้นะครับผมว่ามีโปรโมชั่นดีๆเพียบนะครับฝากไว้ด้วยแล้วก็ฝากผลงานในอนาคตของ YWPB ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการเป็นงานเป็นอะไรต่างๆอีเวนต์ก็ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสก็เจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณที่มานะครับน่ารักมากขอบคุณที่ช่วยร้องนะฮะ ดูทรงแล้วน่าชอบหัวใจมักง่ายใช่ไหมครับไม่ใช่นะ โอเควันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทางบ้านด้วยครับ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือดังๆกับ Yin Anan หมูยอว่าไง
เจอกันนะทุกคน บ๊ายบายนะชั้น2 3 4 5บ๊ายบายนะครับข้างหลังด้วยบ๊ายบายฮะบ๊ายบาย
Thank you ขอบคุณครับ เจอกันครับ นี่แหละฮะความพิเศษของ Experience Macao Unlimited ครับ ยินบอกแล้ว ยินไปมาแล้ว He experienced it first hand and he absolutely love it. The vibe, the experience, the tourist attractions, the food and everything else. งั้นมาสัมผัสกันได้เลยนะครับกับ Experience Macao Unlimited 3 วันนี้บอกเลยว่ามีดีๆ เยอะแยะมากมายนะ ทั้งในส่วนของนี่โรงแรม 6 โรงแรมยักษ์โรงแรมใหญ่ของมาเก๊ามาดูดีลพิเศษได้รวมถึงสายการบินแล้วก็กิจกรรมที่เหมือนพาทุกคนหลุดไปอยู่ที่มาเก๊ากันเลยนะฮะขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ และเจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะอย่างที่บอกงานในวันนี้ งานครั้งนี้เนี่ยมีถึง 3 วันด้วยกันวันที่ 2 3 แล้วก็ 4 นะครับ กับ Experience Macao Unlimited. My name is Patrick Fun. Thank you so much once again and until next time. สวัสดีครับ
อะไรไว้อยู่ที่ท้องแขน